สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านครับ มื้อนี้ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ครับ อ.มดรถแม็กคูโบต้าศรีสะเกษเราเจริญครับพี่น้อง มีส่งมอบรถไถนะครับผม เป็นรุ่น L5018sP นะครับผม แล้วก็อุปกรณ์สองชิ้นครับ ไฟด้านหน้า แล้วก็ผานพรวนนะครับพี่น้องเด้อ คันนี้ก็ตรวจเช็คเปลี่ยนถ่ายให้เรียบร้อยครับ เอาไปเติมน้ำมันไถอย่างเดียว รถมือสองสภาพสวย พร้อมใช้งาน ผานก็สิเป็นผาน 246 F เฮฟวี่พัดนะครับ เติมน้ำมันเรียบร้อยบ่ สำหรับ L50 ก็ยังว่างอีกหลายรายการนะครับผม ก็ดาวน์อยู่ประมาณแสนต้นๆ เนาะพี่น้องเนาะ งวดย่อย 2,000 นะครับ งวดใหญ่ก็อยู่ที่ 110,000 นะครับผม ชำระนาน 72 งวดหรือ 6 ปีครับพี่น้อง ส่งมอบโดยป๋ายาว คนโก้ <laughs> เหมามื้อนี้ เหมาผู้เดียวมื้อนี้ สนใจรุ่นใดก็ทักทายเข้ามาครับ หรือว่าสิเข้ามาทดลองขับรถได้ที่คูโบต้าศรีสะเกษเราเจริญก็ได้นะครับผม ยินดีให้บริการพ่อแม่พี่น้องทุกท่านครับผม สำหรับคลิปนี้ขอลาพี่ลาน้องไปก่อนนะครับเนาะ พบพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ